มีเห็นมีคนซื้อตามอยู่เหมือนกันไม่ออกนะครับ
ใช่ ไม่ออกค่ะ เหมือนกันกับคุณอติชาติเลย
ครับของผมนี่ ไม่เป็นไรฮะนานๆทีก็ถือว่าได้ลุ้น3วัน ซื้อเร็วหน่อยก็ได้ลุ้นหลายชั่วโมงหน่อย72ชั่วโมง
ซื้อให้พอตัวเนาะ
100 บาทถ้วนไปเรียบร้อยแล้วฮะ
เอาละค่ะ ไปไหนต่อพักกันก่อนไหม
พักก่อนฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูท่านผู้ชมครับเรื่องของเสาไฟกินรี
พักก่อน อย่างไร
DSI
ค่ะ
สรุปผลสอบแล้ว
เขาบอกอย่างนี้เลยนะว่าตั้งแต่ต้นกระบวนการต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยหัวกันทั้งกระบวนการนะคะ DSI ส่งเรื่องให้ปปช.เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดค่ะ
โอ้โห ครับ
Happy Shopping Happy Father's Day ร่วมฉลองวันพ่อปีนี้ ใครที่กำลังมองหาของขวัญไปบอกรักพ่อ ต้องไม่พลาดสินค้าคุณภาพ จัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายเพื่อความแข็งแรง หรือสินค้าแฟชั่น เสริมความเท่ เพื่อมอบเป็นของขวัญให้พ่อ ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 ธันวาคมนี้เท่านั้น สั่งซื้อได้ที่เบอร์ 02-113-2222 หรือผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพียงสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หรือ @happy_shopping
ยางูอึงก้อยตักเพียง แก้ร้อนใน เจ็บคอ ยาเป่าคอ ซานจิน ซี่กวาส่วน แก้แผลในปากและลิ้น เป็นยาแผนโบราณ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
Mitsubishi
Mitsubishi Motors.
เย็นกายเย็นใจสบายจัง จะนอนหรือนั่งก็เย็นทั่วทุกที่ นอนนั่งก็เย็นทั่วทุกที่
พัดลมมิซูชิต้าคุ้มค่าทั่วไทย ก็เพราะเราอยากให้ลมมันเย็นทั่วถึง
โรคกระเพาะอาหารแอนตาซิน ปวดท้อง ท้องอืด จุก เสียด แน่น แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
เคี้ยวง่ายรสกลมกล่อม
แอนตาซิน
เซรั่มกัญชงนวัตกรรมล่าสุด สูตรเฉพาะของโรงงาน เข้มข้นกว่าเซรั่มกัญชงทั่วไป มีส่วนช่วยปรับสมดุลผิวคุณให้ balance โปรโมชั่นซื้อ 1 ฟรี 6 เพียง 990 บาท จากปกติ 3,140 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อ โทร 081-988-3177 add ไลน์หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ
วิตามิน B ช่วยบำรุงระบบประสาท เมื่อมีอาการขาดวิตามิน B ใช้